นี่คือสถานแห่งบ้านทรายทองที่ฉันต้องมาสู่ ฉันยังไม่รู้เขาจะต้อนรับขับสู้เพียงไหน อาจมียิ้มอาจฉาบบนสีหน้า ว่ามีน้ำใจ แต่สิ่งซ่อนไว้ในดวงจิตคือความริษยา เขตรั้วไพศาลโอบบ้านทรายทอง คือแขนของพระเจ้า ขอจงเอื้อมมือและโอบกอดเรา ผู้ผ่านเข้ามา เพียงเดียวได้อาจตายเพราะโง่ โอ้อานิจจา โปรดอย่าอิจฉา สมาชิกใหม่ ของบ้านทรายทอง เขตรั้วไพศาลโอบบ้านทรายทองคือแขนของพระเจ้า ขอจงเอื้อมมือและโอบกอดเราผู้ผ่านเข้ามา เพียงเดียวได้อาจตายเพราะโง่ โอ้อานิจจา โปรดอย่าอิจฉา สมาชิกใหม่ ของบ้านทรายทอง
ขอบคุณค่ะ
อืม น้องอายุเท่าไหร่ลูก
อายุ สิบสาม ปีค่ะ
อยู่ชั้น
อยู่ชั้นม หนึ่ง ค่ะ
ที่โรงเรียน
โรงเรียนบ้านฉางกาญจนากุลวิทยาค่ะ
บ้านฉางกาญจนกูลนี่เองเด็กระยองของเราเนี่ยครับคุณพ่อพามา อ่าหนูร้องเพลงตั้งแต่ กี่ปีแล้วเนี่ย
เอ่อคือหนูร้องแนวอื่นมาก่อนค่ะ ตั้งแต่ สี่ ปีค่ะ เริ่มร้องเพลงลูกทุ่งค่ะ แล้วก็เพิ่งมาหัดเอ่อร้องเพลงลูกกรุงเนี่ยตอนที่แข่งศิลปหัตถกรรมค่ะ
อืม
แล้วก็ไปคว้าที่หนึ่งระดับประเทศมาค่ะ
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
เมืองทองธานีนะ โอ้เก่งมากนักร้องอนาคตไกลนะคุณแม่ใช่ไหม
<laughs>
ครับคุณแม่น่า